กิเลสมันเก่งขนาดไหนก็เก่งเถอะ สู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไม่ได้หรอก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์เห็นคนแก่เพียงครั้งเดียว เห็นคนเจ็บป่วยเพียงครั้งเดียว เห็นคนตายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พระองค์ก็เกิดธรรมสังเวช ถ้าเราจะพิจารณาดูแล้วเกิดจากอะไร บารมีธรรมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาสมบูรณ์ ความดีนั่นเอง ความดีที่พระองค์สร้างมานั่นเอง ตั้งแต่ทานบารมี เหมือนกับเราท่านทั้งหลายสวดกันทุกวันทุกวันนี่นะ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมี ทั้งที่เป็นบารมีธรรมดาอุปปารมี ปรมัตถปารมี พระองค์ทรงบำเพ็ญมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว จิตใจจึงจะเห็นตามความเป็นจริง พอมองเห็นคนแก่เกิดธรรมสังเวช ชีวิตมีปัญหา ปัญหาของชีวิตคือความทุกข์ เห็นคนเจ็บป่วย ก็มองถึงปัญหา ว่าอันนี้เป็นปัญหาของชีวิต บรรดาสัตว์โลกทั้งหมดจะต้องตกอยู่ในสภาพปัญหานี้ทั้งหมด มองเห็นคนตาย พระองค์ก็ทรงพิจารณาถึงชีวิตว่ามันมีปัญหา ปัญหาของชีวิตนั้นก็คือความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความแก่ความเจ็บป่วยและความตาย